มางาน TCC ปี สองพันยี่สิบสอง จะเป็นยังไง ไปดู อันดับแรกซื้อตั๋วก่อน แต่พอดีว่าผมไม่ต้องซื้อ เพราะน้องผมจ่าย แล้วมาพบกับบูธ Hot Toy Black Adam แต่ผมไม่ดำ มากับบูธ สี่จุดศูนย์ Character Toy มาพบกับบูธ Queen Studio นี่โจ๊กเกอร์ ส่วนนี่โจ๊กหมู มาพบกับฝูงซอมบี้ แต่ผมไม่ได้ซอมบี้ ผมซอมบี้ แล้วมาพบกับบูธ เอ็น เอฟ ที Game ที่มีหลาย ๆ เกมของ เอ็น เอฟ ที ในเครือของคริปโตเคอเรนซีมากมาย คุณจำไว้อย่างหนึ่งชีวิตคุณจะเปลี่ยนไป แล้วมาพบกับบูธซิปโป้อ่ะผมมีคำถามอย่างสีเหลืองนี่อะไรพี่
Yellow.
และเป็นไฟแช็กล่ะ จุดไฟ ของจริงของดีจุดไฟทีเดียวติด และก็ดับได้ด้วย มาพบกับบูธบิลลี่บิลลี่